สวัสดีครับผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำคืนวันพุธที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่นี้แข่งขันในเวลา สองนาฬิการะหว่างเจ้าภาพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด เกมเริ่มมาถึงนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด แมนยูก็ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะลูกคอร์เนอร์และบอลกระเด้งไปเข้าหาแอนโทนีโยนโด่งให้กับซาบิเซอร์และโหม่งไปให้กับมาคัสแรชฟอร์ดแปเข้าไปเป็นประตูแมนยูขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นแมนยูก็ครองเกมบุกอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มจบครึ่งแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังเบรนท์ฟอร์ดเกมเริ่มดีขึ้นแต่การครองเกมก็ยังคงเป็นฝั่งของแมนยูแต่ก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มจบเกมแมนยูเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ โปรแกรมในครั้งถัดไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในวันที่ แปด เมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนเบรนท์ฟอร์ดจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลในวันที่ แปด เมษายนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา